เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม นะพบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม แช่เท้าแล้วก็เขียนคิ้วเขียนตานะครับ อาหมวยลี่กำลังจะออก เดินทางโชว์ นี่ ไหนขนตาเห็นไหมเนาะขนตา <laughs> ขนตาอยู่ไหนเนาะขนตาซูมซูม ซูมเอาเด้อแม่แม่เอ้ยขนตานี่ไหน ขนตางอนแม่ขนตางอน ซูมเอาเด้อซูมเอาเด้อ แม่ขนตางอน แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะออกเดินทางแล้ว อาหมวยลี่ หมวยลี่ออกเดินทางแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยอยากเดินก็อยากเดินอยากเดินเดิน มา รถมาเฮ้า รถมาเฮ้ามาแล้วมาหมวยยังไว้แล้วหมวย มาเลย ห่างเกิน อาหมวยอาหมวยพลิ้วเลยอาหมวยพลิ้วเลย มาหมวยมา โอ้ จบ ลือ นั่นหยุดทำไมนั่นขันขา เดี๋ยวเดี๋ยว มามาแน่แน่แน่ โอ้ เครื่องดิ ไวไวเลย เบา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  มามามา ไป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  อ่ะ มาแล้ว อาหมวยเลย คืองานเดินจริงๆ <laughs> งานเดินโชว์ตัวจริงๆเลย มันมีการแวะ ไม่มีงานแวะไม่มีป้ายแวะเลย มีแต่ป้าย เดินเหิน หืนหาว เออ มาเดินแท้เนาะ <laughs> ไม่ใช่มาเดินแล้วมาวิ่งแล้วเนี่ย ไปฝั่งนู้นมาเนาะ โอ้ฝั่งในกะลีใต้เขาอะ เบรกแน่ขี่รถ <laughs> รอบบ้านไม่พอ10 นาทีหรอก เบา โอ้ย คนตาซูมมาด้วยคนตา <laughs> คนตาอยู่ไหน ซูมเอาเด้อซูมเอาเด้อเบาเบา เบาโชเฟอร์เบา คนตาอยู่ไหน นั่น มาเอ๊ะหยุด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  นางงามอมวยขี้แตก ปล่อยมือปล่อยมือเขาเล่งเบิ้งเออนี่ จะได้มันดังตื้อตื้อจะไปอย่างเดียวเลยเว้ย เบ็ด มาเลยมาเลยมาเลย ไป คุณเลยสวยสวยก่อนเฮ้าสวยสวยก่อนปัจจัย สวยขอบคุณสวย เจ้ามันต้องกินก่อนแล้วมันจึงเข็ด ไม่ต้อง <laughs> บายบายขอบคุณนะครับผม พอแล้วมา มา มาเนี่ยมาแตงโมอยู่บ้านมา มา มาแล้วมา มา หันมาหันมา มาเร็วมาเร็วไปไปพอ มาแล้วมา มา กินแล้วไม่อยาก ออกไหนเข้ามุดเลย มาแล้วมาแวะแวะแวะ เดิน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 มา รักษาระยะสามีอีกมั่งดี โอ้ยโอ้ย ลูกระนาดยัง มา คุณ สนอนสนอค่อยค่อยค่อย ค่อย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  จากนาทีไว้ เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว เบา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  เรื่องกิน
ก็มันเห็นกล้วย
เอามามา ไอเสือไอเสือ ไอเสือกูเลยสวนเลย เอาช่วย โอ้ย เรื่องจิกเรื่องกินมุดมุดมุดอย่างเดียว มันเอา ของใจก็ไอเสือของใจก็ไอเสือที่ ไปหมดแล้ว บรรจบครบรอบเข้าบ้านแล้ว หนึ่งรอบเบาๆ โอ้ยพาไปวิ่งมาราธอนบุรีรัมย์เขาฮะนี่ อะไร มันเดินอย่างนี้พาไปเดินมาราธอนมัน โอ้ เข้าบ้านแล้ว โอ้ย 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 ไปเล่นขี้ดินแล้วพุ้น มาดิ มา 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 ไปเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เดินอย่างไว เดินอย่างเดียวเลยครับ แม่ขนตางอน เข้าบ้านแล้ว ยังไง แค่นี้ก็เอา ไป โอเคครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ